สวัสดีครับ Auto Motor Thailand วันนี้นะครับในช่วงเราต้องรู้ ผมมีเรื่องราวของกระบะไฟฟ้าครับ เราเคยไปสัมผัสในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาแล้ว วันนี้เป็นถึงคิวของ Riddara RD6 Two Wheel Drive ครับ รถรุ่นนี้ครับเป็นตัวมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะ จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รวมถึงเรื่องราวอื่นๆ ครั้งนี้เราเอาไปทดสอบลองไปขนเกี่ยวกับ ตัวของดินของปุ๋ยฮะในเรื่องการ บรรทุกสัมภาระ ตอบโจทย์ใช้ได้ไหม ทดลองขับเป็นยังไงบ้างกับ Riddara RD6 ติดตามรับชมในช่วงรถเราต้องรู้นะครับ สำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มาสด้า นั้นเตรียมเผยโฉมรถต้นแบบ Vision Model รวมไปถึงนิสสันจะโชว์ของในงาน Japan Mobility Show 2025 และข่าวอื่นๆอีกมากมายครับสำหรับในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวของวิธีการขับขี่รถยนต์อย่างไรให้ประหยัด ขั้นตอนต่างๆนั้นมีมากมายครับ ไปดูกันครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างครับ หลังโฆษณาครับ Riddara RD6 Two Wheel Drive กับภารกิจขนปุ๋ยรออยู่ครับ
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
มาสด้า BT 50 ใหม่
New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า ใส่ให้สุดกับระบบ Professional 4x4 พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา เพราะชีวิตต้องไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น New Isuzu D-Max Highlander The one and only มั่นใจกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS เวอร์ชันล่าสุด ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศา 1 วันจะกี่พันเรื่องก็ชิลได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu D-Max Highlander The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ มาสด้า CX-5 ใหม่
Too hot to handle. New Isuzu X Series 2.2 DDI Max Force ร้อนแรงเป็นเรื่อง
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ ความสำเร็จและคุณคือสิ่งเดียวกัน Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ท่านผู้ชมครับ Riddara RD6 ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะพระเอกของคลิปนี้ครับเป็นรถที่เราจะรีวิวพร้อมกับทดลองขับ แจ้งไว้ล่วงหน้านะฮะก่อนหน้านี้เราเคยสัมผัสรุ่น RD6 4 Wheel Drive ไปแล้วครับไปขับกันทางไกลเลยเชียงใหม่กรุงเทพในครั้งนี้เราจะเอามาทำการทดสอบในรูปแบบการใช้งานจริงดูนะฮะแต่ว่าคำเปลี่ยนแปลงก็มีครับ สำหรับตัว RD6 4 Wheel Drive นั้นนะฮะ มันจะแตกต่างกับรุ่นขับเคลื่อน2ล้อที่ว่ามอเตอร์เขามีเพิ่มมาตัวหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย จะมีมอเตอร์เพียง1ตัวแล้วก็ตัวแบตเตอรี่จะเป็นขนาด86กิโลวัตต์อาวนะฮะ ทำระยะทางการวิ่งได้503กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะส่วนมอเตอร์เนี่ยกำลังแรงใช้ได้0ถึง100อยู่ประมาณ 7.3 วิ คุณผู้ชมครับออกจากโชว์รูม Riddara ลำลูกกาครับวันนี้ผมมีภารกิจ ที่ว่านะฮะจะวิ่งจากลำลูกกาเนี่ยไปทางรังสิตนครนายก ไปหาซื้อดินมาปลูกต้นไม้หน่อยเพราะว่าเจ้า Riddara RD6 นะฮะคันนี้ที่เราเอามาเนี่ยนะ มันเป็นตัวกระบะนะฮะ ที่ จะบอกไปว่าบรรทุกหนักๆก็ไม่ดีอ่ะเพราะว่าโครงสร้างมันไม่ได้เป็นรองรับการบรรทุกเลยเขาออกแบบมาไว้สำหรับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ เป็นหลักนะฮะซึ่งไอ การตอบโจทย์ตรงเนี้ยเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆเนี้ย มันจะไม่แข็งแกร่งเท่า รถที่เป็นตัวกระบะ นะตัวนี้มันจะเป็นตัวของโครงสร้างตัวถังแบบ monocoque นะฮะ รวมไปถึงระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาให้เป็นสไตล์เก๋งครับเป็นอิสระทั้ง4ล้อเลยข้างหน้าเป็นแม็กฟสันนะฮะส่วนข้างหลังเนี่ยเขาจะใช้เป็นรูปแบบของ multi-link นะฮะมี coil spring มาให้พร้อมแล้วก็ดิสเบรกทั้ง4ล้อเช่นกันล้ออย่างที่ผมบอก17นิ้วเนี่ยนะ มาอยู่ใน Riddara RD6 Two Wheel Drive คันนี้นะครับ Two Wheel Drive เนี่ยคือเป็นตัวระบบขับเคลื่อนนะ ขับเคลื่อนล้อหลังก่อนหน้านี้เราเคยไปสัมผัสกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ RD6 รุ่น 4 Wheel Drive โอ้โหโคตรแรงครับแรงมาก แต่พอเหลือมอเตอร์เดี่ยว ความแรงลดลงไหมลดลงนะแต่ก็ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับกระบะดีเซลนะ ในขณะนี้เจ้านี้แรงกว่า นะ0 ถึง 100 7.3 วินะฮะก็ ถือว่า เหลือเฟือต่อการใช้งานเลยแหละนะ รวมไปถึง เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆที่มีเข้ามาให้นะครับไอ้ที่บอกว่า0 ถึง 100 7.3 วิแล้วก็ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงตัวเดียว ซึ่งอย่างนี้ มอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ พละกำลัง 200 กิโลวัตต์นะ ได้พละกำลังแรงม้านู่นเลยฮะทะลุ 270 แรงม้า แล้วก็แบตเตอรี่ เป็นลิเธียมไอออน ขนาดใหญ่ 86 กิโลวัตต์ ทำระยะทางนะในการชาร์จ 1 ครั้ง ได้ระยะทางทั้งหมด 506 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น WLTP เนี่ย ลดหลั่นลงมาประมาณ 20% ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 400 กิโลเมตรเศษ วันนี้เราไม่ได้มาพิสูจน์เรื่อง ระยะทางการใช้งานนะครับแต่ว่าจะเบนประเด็นไปที่ในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระ ซึ่ง ตัวของโจทย์ที่เราจะเอามาบรรทุก ดินโอ้โห กะว่าจะซื้อสัก 20 ถุงนะฮะ แน่นอนจำนวนขนาดนี้ รถเก๋งคงไม่ได้แต่วันนี้เราเอาฟีลลิ่งของรถเก๋งไปบรรทุก ที่จะบอกว่าจะรีวิวเพิ่มเติมนะครับในตัวรถเนี่ยนะ ไม่ได้ต่างจากตัวของ ขับเคลื่อน4ล้อหรือตัว 4 wheel drive ที่เป็นรุ่นท็อป ลืมแจ้งเรื่องราคาเลย 1,159,000 บาท เป็นค่าตัวของ Riddara RD6 2 Wheel Drive นะครับซึ่งในเรื่องการรับประกันในเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นนะ ก็มีมากมายเดี๋ยวผมไล่ฟังว่ามีอะไรบ้าง แต่ รุ่นนี้นะครับที่เรานำมาทดสอบที่บอกว่าเหมือนกับตัว 4 wheel drive เนี่ยนะ ภายใน two tone แบบนี้แล้วก็ตัวจอมาตรวัดเนี่ยนะครับ แสดงการใช้งานต่างๆไว้ครบเลย มีภาพจำลองในเรื่องของตัวรถนะฮะ รวมไปถึงอย่างเมื่อกี้ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะจะเป็นเสียงเตือน ตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบๆคันซึ่งฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้ ADAS มีระบบฟังก์ชันอะไรนะอยู่ใน Riddara RD6 กับเครื่อง2ล้อคันนี้ครบเชียวแหละ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆนะเตือนออกนอกเลน Blind Spot มีมา Rear Cross Traffic Alert มีมาให้ แล้วอีกหนึ่งอย่าง ที่แบบโคตรเจ๋ง เรื่องของกล้องนะครับเขาจะมีการจำลองภาพจากรอบๆคันเลยนะฮะ มาแสดงอยู่ที่จอกลางอย่างเนี้ยแล้วภาพคมชัดมากเนี่ย ระบบต่างๆนะเสียงเตือนวัตถุที่เข้าใกล้กับตัวรถเนี่ยที่ผมกล่าวถึงตรงนี้ เราควบคุมการใช้งานเราเปิดปิดได้นะครับ อย่างนี้ ในกรณีที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเขามีตัวของ ช่วยลงทางชันมาให้ด้วยนะครับระบบนี้ใช้งานได้ดีในกรณีที่คุณเดินทางท่องเที่ยวนะหรือว่าเจอสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงๆเนี่ย ตัว Hill Descent Control หรือว่าตัวระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางชันเนี่ย มันทำให้ รถปลอดภัยนะผู้ขับขี่ไม่ต้องใช้ทักษะการควบคุมมากมายนักระบบจะไปช่วยเหลือหมดนะครับ ตัวของ Traction Control อะไรมีมาให้ ครบทุกอย่างนะ โหมดการขับขี่ มี3โหมดนะครับในส่วนของขับเคลื่อน2ล้อ นะ Comfort Eco Sport นะครับ ในเรื่องของการชาร์จอย่างนี้ครับถ้าเป็นไฟบ้านนะเป็นหรือชาร์จ AC เนี่ยนะ11 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น DC รองรับ100 กิโลวัตต์ตัวของ AC รองรับ 6.6 กิโลวัตต์นะฮะ ตัวของ DC เนี่ยใช้เวลาจาก 20 ถึง 80% นะครับอยู่ประมาณ 30 นาทีในเรื่องของ พวก fast charge ต่างๆนะตามสถานีบริการ นะครับตัวระบบการชาร์จต่างๆเนี้ยก็ทั่วไปนะฮะปกติรถไฟฟ้าก็จะเป็นรูปแบบนี้กันละ แล้ววันนี้ก็จะมาแข่งในเรื่องของแบตเตอรี่ในเรื่องของระยะทางการวิ่งที่ใช้ได้ไกล Riddara ก็ขยับขึ้นมาในเรื่องของขับเคลื่อน2ล้อนะครับที่มีแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ วิ่งได้ไกล ขึ้นนะกว่ารุ่น 2024 ที่เปิดตัวมานะครับส่วนอุปกรณ์มาตรฐาน เยอะแยะมากมายอย่างดีที่มีปุ่มต่างๆอันเนี้ยผมชอบอย่างปุ่มแอร์นะครับแล้วก็ปุ่มโหมดการขับขี่ แยกออกมาให้นะเราก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นไม่ต้องไปค้นหาจากจอเพียงอย่างเดียว ลืมบอกว่า Apple CarPlay Android Auto เนี่ยครับรองรับได้ นี่ท่านผู้ชมก็อย่างที่บอก ไม่ต้องไปถึงคลอง15ครับธัญญาธิริอยู่ประมาณระหว่างคลอง6กับคลอง7ธัญญะนะ เป็นไซส์ย่อมของคลอง15ลงมาก็มีทุกสิ่งให้เลือกสรรเหมือนกันแหละ ภารกิจวันนี้กับ ขนดิน แม่ค้า มีแต่แม่ค้าพ่อค้าไม่มี หนังชีวิตแล้วผม20ถุงถุงละ5โล หนังชีวิตที่นี่เดี๋ยวกลับไปหนังชีวิตที่บ้านต่อแม่ค้าถามเปิดได้ไหมครับเปิดเลยครับ กดปุ่มอย่างเดียวนี่ ป๋าเองเอาให้ นี่เบาๆเบาๆหมายถึงว่าฝาท้ายเบาๆแต่หนักๆช่วยแม่ค้าก่อนครับ ดูนะความกำยำนะแม่ค้า3ผม2แบกโหลดไปครับก็ไม่ได้เยอะฮะ เบ็ดเสร็จเนี่ย รวมๆน่าจะประมาณ100โลถุงหนึ่งตกประมาณ5กิโลกรัม พักหายใจแป๊บหนึ่งถือว่าเอาเรื่องใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวคิดดูครับตอนขาลง คนเดียว น่าจะลากช่างภาพไปช่วยเอาลงด้วย แต่ดีอย่างเนี่ยมาช่วยผ่อนแรงผม ฝาท้ายน้ำหนักเบาแล้วก็มีตัวนี้ไง ปกติถ้าไม่มีระบบ ช่วยนะครับ เรียกว่าเป็น soft lift นะ มันจะทิ้งตัวตุ้มลงมาเลยเนาะ แต่เนี้ยเขามีช่วยไว้ แล้วก็ข้างใน แน่นอนที่บอกว่า Riddara RD6 เนี่ยเขาเน้นไปทาง ตอบโจทย์ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานไลฟ์สไตล์ ตัวปลั๊กไฟนะฮะเขาออกมาให้เลยอารมณ์เป็นปลั๊กสามตาอยู่ท้ายรถมีทั้งหมด4จุดนะ แล้วก็พวก power outlet ต่างๆมีมาให้พร้อม จ่ายตังค์ก่อน โอ้คุณผู้ชมครับแบกน้ำหนักมา ร่วมๆ100กิโลกรัมจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะเพราะว่า100กิโลกรัมถ้าแทนค่าเป็นมนุษย์หรือแทนค่าเป็นผู้โดยสารเนี่ย ก็ ผู้ใหญ่คนเด็กคนนะแต่มันก็ทำให้มี feeling เหมือนกันนะผมไป balance อยู่ท้ายรถนู่นเลยครับตอนโหลดลงเนี่ยจะได้ง่ายๆ100โลมันก็ไปถูกไปอยู่ในจุดของกระบะข้างหลังนะ เดี๋ยวก็ไปหนังชีวิตต่อที่บ้านตอนขนลง แต่อย่างนี้ ก็ระยะทางที่เหลือยังพอสมควรครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเอา ดินเอาสัมภาระตรงนี้ไปลงก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง ก็ในส่วนของตัวรถนะ Riddara ขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้นะ RD6 เนี่ย ตัวมอเตอร์จากที่เคยสัมผัสนะฮะเป็นตัว 4 wheel drive มอเตอร์หน้าหลังแต่พอรถมันเหลือมอเตอร์หลังเพียงตัวเดียวเนี่ยเหลือเฟือต่อการใช้งานต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าตัวพละกำลังของมอเตอร์200กิโลวัตต์นะเป็นแรงม้าก็272แรงม้าเลย0ถึง100 7.3 วิ คือ speed แบบนี้กระบะบ้านเราก็ยังเทียบไม่ติดสำหรับ speed นะฮะแต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับกระบะ จริงๆแล้วมันก็เทียบกัน อาจจะไม่ได้ตรงตัวนักเพราะว่าในเรื่องของโครงสร้างตัวถังในเรื่องของตัวการวางตัวรถนะ monocoque ที่เป็นในเรื่องของการว่าโครงสร้างตัวถังเนี่ย เขาไม่ได้ใช้บรรทุกมากมายนัก Riddara RD6 ก็เลยจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ที่เขาเพิ่มเข้ามา เป็นตัว Long Range นะครับแบตเตอรี่เขาใหญ่ขึ้น86กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นการใช้งาน ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะ1ครั้งเนี่ยตามมาตรฐาน NEDC เขาทะลุ500กิโลเมตรครับก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะไกล เราวางแผนการใช้งานได้ มากขึ้นนะฮะแล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ชาร์จเร็ว ตัวชาร์จไฟบ้านอาจจะใช้เวลานานหน่อย11ชั่วโมงนะถ้าเป็นกระแส AC แต่ถ้าเกิดว่าเป็น DC Quick Charge ทั่วไป30นาทีนะครับ จากแบตเตอรี่ 30% จนถึง 80% เนี่ย เขาใช้เวลาเนี่ยประมาณเนี้ยครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ นะก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็ว ฟีเจอร์ต่างๆในตัวรถเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรมากมายจากตัวของ 4 wheel drive จอเหมือนเดิมมีฟีเจอร์บางตัวเช่นโหมดการขับขี่โหมดการลุยแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะฮะ Hill Descent Control ก็จะมีติดมาให้ มีตัวของ Traction Control อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสริมความเท่รถหน่อย มีบันไดข้างมานะ ข้างหน้าก็ มีกล่องเก็บสัมภาระให้ เรียกได้ว่าเป็นพวกชุดซ่อมอะไรพวกนี้หรืออุปกรณ์จุกจิกเนี่ยใส่ได้กับ ช่องเก็บของในฝาโปร่งหน้า ส่วนที่เหลือโอเคแหละทีนี้มาดูในเรื่องราคาใน 1,159,000 บาทเนี่ยนะฮะ ราคาตึงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ วันนี้เนี่ย Riddara เขาไป merge กับทาง DJI ที่รับผิดชอบในส่วนของโดรนเกษตร เขาใช้คันนี้เป็นต้นทางครับถ้าใช้กระบะ แน่นอนคุณจะต้องมี gen ในการปั่นไฟใช้กับโดรนตัว generator ตัวนี้ก็ต้องใช้น้ำมันเลี้ยงเปลืองไปอีก นะฮะ หรือแม้กระทั่งไซส์ในการบรรทุกโดรนเกษตรขนาดใหญ่ครับเริ่มเทิมเลยไอ้เจ้าเนี่ยลงพอดีแล้วที่บอกว่าทำไมใช้คันนี้ไม่ต้องไปแปลง gen เขามีปลั๊กข้างหลังมาให้4จุดแล้วปล่อยกระแส 2,000 วัตต์ซึ่งรองรับการใช้งานของโดรนได้อยู่แล้วอันนี้เป็นหนึ่งช่องทางที่ Riddara กำลังเดินเข้าไปหาผู้บริโภคในกลุ่มของ ชาวสวนชาวไร่เลยแหละ นะคนที่ใช้โดรนเกษตรเนี่ยเขาก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเปลืองในเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องกับอาชีพของเขานะแต่ผมเอามาขนของเอามา ขนดิน หรือว่าสัมภาระบางอย่างต้นไม้ใหญ่ๆก็ขนได้มันมีพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระไง อีกหนึ่ง ความน่าสนใจกระบะไฟฟ้าจากจีลี่ในนามของ Riddara RD6
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
มาสด้า BT50 ใหม่
New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า ใส่ให้สุดกับระบบ Professional 4x4 พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา เพราะชีวิตต้องไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น New Isuzu D-Max Highlander The one and only มั่นใจกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS เวอร์ชันล่าสุด ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศา 1 วันจะกี่พันเรื่องก็ชิลได้ กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu D-Max Highlander The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ มาสด้า CX-5 ใหม่
Too hot to handle. New Isuzu X Series 2.2 DDI Max Force ร้อนแรงเป็นเรื่อง
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ ความสำเร็จและคุณคือสิ่งเดียวกัน Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการจัดงาน Japan Mobility Show 2025 ครับชื่อนี้นะครับแต่เดิมก็คืองานโตเกียวมอเตอร์โชว์ซึ่งจะมีการจัดขึ้น 2 ปีครั้งหนึ่งนะครับเรามีบางส่วนที่เข้าร่วมงานนี้มาฝากท่านผู้ชมครับ Mazda Motor Corporation จัดธีมการจัดแสดงในครั้งนี้คือ The Joy of Driving Fuel a Sustainable Tomorrow ที่สะท้อนวิสัยทัศน์การเดินหน้าสู่ปี 2035 ซึ่งเป็นยุคของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมที่ก้าวหน้า โดยมีไฮไลท์ที่การเปิดตัวรถต้นแบบ Vision Model รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นครั้งแรกของโลก ซึ่งเป็นการถ่ายทอดให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของรถ มาสด้า ในอนาคต ตามธีมของการจัดแสดงในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเทคโนโลยีลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พัฒนาโดย มาสด้า ที่สามารถช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้นตามระยะทางการขับขี่ รวมถึงเชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน อีกทั้งยังมีการนำ All New Mazda CX-5 Generation ที่ 3 มาจัดแสดงต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกของโลกในงานนี้ด้วย ในขณะที่นิสสันนำเสนอความคิดสร้างสรรค์และทางเลือกของการเดินทางอันล้ำสมัย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมมังงะ อันเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น ด้วยโทนสีขาวดำสะท้อนถึงแนวคิดที่หล่อหลอมจินตนาการระดับโลก ไม่ใช่เป็นแค่เลือกสรรดีไซน์ แต่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงมรดกของนิสสันเข้ากับวิสัยทัศน์แห่งอนาคต พร้อมกันนั้นได้เปิดตัวนิสสันเอลแกรนรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น MPV ขนาดใหญ่ของนิสสันซึ่งเน้นความหรูหราและพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางที่พัฒนาขึ้นพร้อมระบบไฮบริด e-Power และผลิตภัณฑ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายที่จะมาฟื้นคืนตลาดในประเทศของนิสสันสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยจัดงาน Vintage Car Show at ICONSIAM ครับ งานนี้มีรถโบราณรถคลาสสิกมากมายเลยทีเดียวน่าสนใจครับเราพาไปชมครับ สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยร่วมกับไอคอนสยามจัดงาน Vintage Car Show at ICONSIAM ภายใต้แนวคิดรถที่โดดเด่นบนแผ่นฟิล์มเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยโดยนำดารารถดาวเด่นจากหนังในอดีตมาให้ชมอย่างใกล้ชิด ไฮไลท์ในงานนี้ได้แก่ Volvo P1800 ปี 1971 รถสัญชาติสวีเดน รถรุ่นนี้กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะรถคู่ใจของไซมอนแทมปราพระเอกในเรื่อง The Saints ซึ่งรับบทโดยโรเจอร์มัวร์ Mercedes-Benz 300 SL Gullwing ปี 1955 รถสปอร์ตระดับตำนานที่เป็นแรงบันดาลใจให้แฟรนไชส์เกมชื่อดัง Grand Theft Auto นำดีไซน์ไปใช้เป็นต้นแบบของรถสปอร์ตคลาสสิกหลายรุ่นในเกม Ford Mustang Convertible ปี 1967 รถสปอร์ตสัญชาติอเมริกันในยุครุ่งเรืองของ Muscle Car ซึ่งปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Dream ของ Lisa ซึ่ง featuring กับเคนทาโร่ ซากาคุชิ นอกจากนี้ยังมีรถโบราณรถคลาสสิกที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งส่วนหนึ่งของรถที่นำมาแสดงนี้ก็จะนำไปแสดงต่อในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึง 10 ธันวาคมนี้ New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only.
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนเทคนิคช่วยประหยัดน้ำมัน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีง่ายๆที่จะช่วย save เงินในกระเป๋าบรรเทาค่าใช้จ่ายแถมเป็นการถนอมรถและเครื่องยนต์ไปด้วยในตัวมาให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันครับใช้ความเร็วให้เหมาะสมยิ่งขับเร็วเท่าไหร่รถยนต์ยิ่งกินน้ำมันมากขึ้นเท่านั้นจึงควรใช้ความเร็วที่ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและรักษาความเร็วให้สม่ำเสมอตลอดเส้นทางแค่คุณลดความเร็วลงเท่าไหร่ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันลงได้มากเท่านั้นออกตัวรถอย่างนุ่มนวลการออกตัวรถควรกดคันเร่งน้อยๆในช่วงเริ่มต้นและเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปทีละน้อยให้ความเร็วของรถไต่ระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแทนการกดคันเร่งแรงๆนอกจากจะสิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุแล้วยังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆสึกหรอไวขึ้นอีกด้วยชะลอรถแทนการใช้เบรกประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าเมื่อใกล้ถึงทางแยกหรือจุดที่รถติดให้ยกเท้าออกจากคันเร่งปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆด้วยแรงเฉื่อยจนถึงจุดที่ต้องใช้เบรกก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีใช้เกียร์ว่างเมื่อรถติดนานๆหากการจราจรหนาแน่นต้องจอดติดไฟแดงนานควรใช้เกียร์ว่างหรือเกียร์ N แทนที่จะเข้าเกียร์เดินหน้าทิ้งไว้มีการวิจัยพบว่าวิธีนี้ช่วย save น้ำมันไปได้พอสมควรและยังช่วยให้ไม่ต้องเมื่อยขาเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลาจอดรถดับเครื่องยนต์ทุกครั้งที่ต้องจอดรถเพื่อลงไปทำธุระถึงแม้จะเพียงชั่วครู่ก็ควรดับเครื่องยนต์เพราะการติดเครื่องยนต์รถไว้ก็เป็นการสูญเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์นอกจากการดับเครื่องยนต์จะช่วยลดการใช้น้ำมันแล้วยังป้องกันการโจรกรรมหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันในขณะที่ไม่มีใครอยู่บนรถด้วยปล่อยให้รถเคลื่อนที่เองขณะที่รถติดและมีการเคลื่อนที่ช้าๆเป็นระยะก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งเพียงแค่ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วปล่อยให้รถไหลไปเองด้วย walking speed โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งแค่คอยเหยียบเบรกเมื่อต้องหยุดรถก็เพียงพอ เลี่ยงเส้นทางรถติดขัด ในยุคสมาร์ทโฟน เราสามารถตรวจสอบล่วงหน้าว่าเส้นทางไหนรถติดมาก รถติดน้อย รู้ล่วงหน้าวางแผนการเดินทาง เลี่ยงเส้นทางรถติดหนัก ประหยัดทั้งน้ำมัน แถมประหยัดเวลาได้อีกต่อเช็คลมยาง ลมยางที่อ่อนจะทำให้เกิดแรงเสียดสีระหว่างยางกับพื้นถนนมากขึ้น เครื่องยนต์ก็จะทำงานหนัก จึงสิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นด้วย เราจึงควรหมั่นตรวจสอบลมยางรถยนต์อยู่เสมอ และเติมลมให้ได้ตามที่มาตรฐานกำหนดทั้งล้อหน้าและล้อหลัง อย่าบรรทุกของหนัก รถยนต์ที่หนักก็ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นตาม จึงจำเป็นที่ต้องลดน้ำหนักของรถ ด้วยการนำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากรถ โดยเฉพาะเหล่านักกอล์ฟ เพราะถุงกอล์ฟมีน้ำหนักมาก นำขึ้นเมื่อจะใช้งาน และนำลงเมื่อไม่ใช้งานแล้ว เปิดแอร์เย็นเกินไป การทำงานของแอร์และคอมเพรสเซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ยิ่งเปลืองน้ำมันมากขึ้น ยิ่งเย็นมากคอมเพรสเซอร์ยิ่งทำงานหนัก แนะนำให้ตั้งอุณหภูมิที่เหมาะสม แค่ไม่รู้สึกร้อนก็เพียงพอ เพื่อลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์และลดภาระของเครื่องยนต์ แต่ละข้อที่กล่าวมาล้วนเป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยลดการใช้น้ำมันในรถยนต์ของคุณได้ ถึงแม้จะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะช่วยได้มากในสถานการณ์อยู่ในขณะนี้ครับ